ไง <coughs> โอเคเสียงเริ่มแหบแล้ว ไงสวัสดี จากประกาศล่าสุดฮะที่ผมถามเรื่องการทำคลิปต่อไปแหละใช่ไหมแล้วคนเขาอยากรู้ถึงการใช้ชีวิตประจำวันของผมฮะอ่าใช่ผมจึงเลยจะมาบอกฮะว่าทั้งวันนี้ผมทำอะไรบ้างโอเคนะเอาละหนึ่งสองสามไปอย่างแรกฮะตื่นเช้าผมตื่นเช้ามาฮะเริ่มมาตื่นเช้าตอนเจ็ดโมงผมจะไปซื้อข้าวฮะใช่จากนั้นเองผมจะกลับบ้านมากินยาแล้วก็เล่นเกมต่อไปฮะแล้วก็ในช่วงเช้านี่แหละจะเป็นช่วงที่ผมจะทำคลิปฮะส่วนช่วงกลางวันจะเป็นช่วงที่ผมหาอาหารกลางวันกินฮะใช่อาหารกลางวันแหละ <laughs> ซึ่งหลักๆผมจะชอบทำตอน สิบสามนาฬิกาฮะเพราะว่ามันสะดวกดีไม่ใช่หรอก <laughs> เปล่าเราขี้เกียจด้วยแหละ ช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ผมจะเล่นเกมได้ตามสะดวกฮะแต่ช่วงกลางวันจะเป็นช่วงที่แบบต้องทำงานฮะหลักๆงานใหญ่ที่ผมทำจะมีสองอย่างฮะล้างจานกับซักผ้านี่แหละซึ่งตรงนี้เองผมจะทำตอน สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามแหละส่วนสี่โมงผมก็จะไปซื้อข้าวฮะซื้อข้าวกินแบบไม่ใช่หรอก <laughs> แล้วผมจะมีเวลาเล่นเกมช่วงห้าโมงสักพักหนึ่งก่อนที่หกโมงจะไปกรอกน้ำแล้วเราผู้ปกครองกลับบ้านสักพักหนึ่งก่อนที่หนึ่งทุ่มผมจะตัดต่อวิดีโอผมตัดเสร็จไม่รอช้าฮะรีบลง YouTube ทำปกให้เรียบร้อยฮะและบางครั้งผมจะไปวาดรูปต่อไม่ก็เล่นเกมฮะซึ่งแน่นอนว่าผมมีปัญหาเรื่องการนอนฮะทำให้ทุกครั้งที่ผมนอนมันจะเป็นเที่ยงคืนเสมอแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้คืออะไรนะไปนอนตีสามเฉยเลยบางครั้งก็ไม่ได้นอนด้วยนะประเด็น <laughs> และเพราะว่าผมนอนตีสามนั่นแหละทำให้จากตอนแรกที่ผมตื่นตอนเช้าได้ ตอนนี้เลยตื่นเที่ยงแทนนะ <laughs> ทำให้ผมต้องพยายามแบบทดแทนเวลาเล่นเกมตอนเช้าด้วยการมาเล่นเกมตอนกลางวันแทนฮะซึ่งผมต้องทำงานไปด้วยนั่นแหละทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่ฮะเนื่องจากว่าผมจะตื่นกลางวันนะนะ <laughs> ก็นั่นแหละเวลาทำวิดีโอจะไปทับซ้อนกับการทำงานบ้านพอดีฮะเลยผมไม่ได้ตัดต่อทีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ <laughs> และนี่ก็เป็นการตอบคำถามอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมผมไม่ลงคลิปเลยช่วงนี้ใช่ฮะผมตื่นสายและผมก็ลงคลิปไม่ทันทำวิดีโอมาตัดไม่ทันฮะใช่ฮะประมาณนั้นแหละ <laughs> ตอนนี้คือผมต้องมาอัดเที่ยงคืนแทนนะคิดดูดิเนี่ยตอนนี้ตีสี่แล้ว <laughs> โอเคไปนอนแล้วบ๊ายบาย